แฟนลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลว่าไง เมื่อแกรี่ เนวิลล์ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเชื่อหากสเปอร์ได้แข้งตัวหลักกลับมาและนักเตะฟิตตลอดเวลามีโอกาสจบอันดับสูงกว่าทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับ ใครรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์เอานะ ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่านี่ไม่น่าใช่ความเห็นของ commentator ระดับประเทศอย่างแกรี่ เนวิลล์ได้นะครับ คือผมก็ไม่รู้แกเป็นอะไรนะ ช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วก็ทีหนึ่งแล้วนะ ที่เปรียบเทียบระหว่างแบบแกบอกว่า เออทีมแมนยูแพ้ เอริกเทนฮาร์ดไม่โดนเละเลย ทีอาร์เซนอลแพ้บ้างทำไมอาร์เตต้าไม่โดนแบบเทนฮาร์ดอะไรเงี้ย ก็โดนรอยคินสับไปทีหนึ่งแล้วบอกว่าก็อาร์เซนอลเวลาเขาแพ้เขาแพ้แบบมีทรง บางเกมอ่ะเขาแพ้แบบแพ้จังหวะใช่ไหมครับ ไม่ได้แพ้แบบสู้ไม่ได้ ในขณะเดียวกันแมนยูเนี่ยเวลาแพ้มึงหาทรงยังไม่ได้เลยนะครับมึงเล่นเละเทะนักเตะเล่นไม่เอาเอาออกทะเลนะครับ แก้เกมก็ห่วยอะไรอย่างเงี้ย ทีหนึ่งแล้วนะเอาตอนนี้เอาอีกแล้วพาให้แมนยูโดนด่าไปด้วยในฐานะที่เป็นอดีตกัปตันทีมแมนยูเงี้ยเป็นตำนานของแมนยูใช่ไหมครับ ก็ไม่เข้าใจว่าแกทำไมแกถึงให้ความเห็นแบบนี้เนาะเพราะถ้าใช้คำว่าหากหรือคำว่าถ้าอย่างเงี้ยคำว่าถ้าคือสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นไงครับคือถ้าจะใช้คำว่าถ้าหากสเปอร์มีตัวเจ็บกลับมาครบแล้วฟิตตลอดเวลา แฟนลิเวอร์พูลเขาก็พูดได้ไหมวะว่าถ้าโรเบอร์สันถ้าเทรนต์กูกลับมาถ้าฟิตตลอดเวลานักเตะไม่เจ็บซาร่าไม่เจ็บกัปโปไม่เจ็บนุนเยสอ่าดีอาร์ตไม่เจ็บฟันไดอาริซงกูอยู่ครบทุกทุกนัด กูไม่มีทางจบอันดับต่ำกว่าสเปอร์หรือซิตี้ก็พูดได้สิถ้าดีอาร์ตกับเดอะบรอยฟิตทุกนัดอ่ะเผลอๆตอนนี้กูก็ไม่ตามหลังลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งนะครับแมนยูผมเองอ่ะก็พูดได้เหมือนกันว่าแม่นทาริซันโดรมาติเนสกับคาเซเมโรฟิตทุกนัดลงได้ทุกนัด ก็เสียประตูน้อยกว่านี้อันดับของกูก็คงดีกว่านี้ทำไมจะพูดไม่ได้ถูกไหมคือมันไม่สมราคา commentator ระดับประเทศอะกับการคอมเมนต์แบบนี้คือแบบไม่เข้าใจว่าแกเป็นอะไรช่วงนี้นะครับให้ความเห็นแต่ละอย่างนี่ผมเป็นเด็กผีที่ชอบแกผมยังใส่หัวเนาะก็ไม่รู้ว่าเด็กหงกับเด็กปืนคิดยังไงกับกรณีนี้นะ ก็ไร้สาระใช่ไหมเอาถ้าพูดอย่างแกอะอย่างที่ว่าน่ะนักเตะลิเวอร์พูลครบทุกคนเนี่ยฟิตทุกคนอาร์เซนอลฟิตทุกคนลงได้ทุกนัดทุกคนสเปอร์มันจะเอาอะไรมาแซงอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลถูกไหมเออไร้สาระชิบหายเออกดติดตามช่องด้วย